ฝนหยุดแล้วนะคะเนาะ ฝนหยุดแล้ว มื้อนี้ก็อาจจะได้เริ่มกึ่งงานยอดเจดีย์อยู่วัดโยธาล่ะจ้ะ ก็ติดตามกันเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ถึงแล้วค่ะ หน้างานที่วัดศรีโพธิ์ทองรัตนาราม ใส่หลังคาเสร็จแล้วนะคะ ติดคันทวยแล้ว แล้วก็ใส่เอวขันแล้ว ก็เหลือรอทำสีทำอะไรเสร็จ เราจึงจะใส่หน้าต่างประตูกันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในสักนิดนึง ส่วนฝั่งทางนู้นเป็นของศาลาใหญ่นะคะ ตรงนู้นจะอีกช่างอีกทีมหนึ่งทำนะคะ ไม่ใช่ช่างทีมเราเนาะ แต่ก็ไม่ทราบว่า ก็หลายช่างเหมือนกันนะคะ ช่างติดลาย ช่างหลังคาอะไรอย่างงี้นะคะ ก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆ อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่งานที่ตรงนี้นะคะ ที่บูรณะหอพระใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพคนเดียวนะคะ ที่ถวายนะคะ ถวายทางวัดให้มาเป็นงบประมาณในการบูรณะครั้งนี้เนาะ ก็โดยท่านดอกเตอร์อานนท์ แสนน่านนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ แสนน่านเนาะ ที่เป็นเจ้าภาพบูรณะในครั้งนี้นะคะ วันนี้ก็มีแดดออกมาแล้วนะจ๊ะ กำลังใส่ฝ้ากันจ้ะ ใส่ฝ้ากัน งานอยู่นี่ก็ให้ทีมงานเฮ็ดไปนะคะ ช่างเพิ่นก็สิได้เข้ามาตอนพุ้นละค่ะ ปั้นฐานพระใหม่นะคะ ปั้นแบบฐานดอกบัวใหม่ให้นะคะ แล้วก็ต้องติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ฝ้าข้างนอกก็ใส่เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดจ้ะ หนา 6 มิลเนาะ ฝ้าเรียบ เดี๋ยวหนูพาไปเบิ่งข้างใน ข้างในกะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เอาไว้ทาสีอีหยังเสร็จเบิดเรียบร้อย เราก็ค่อยแบบเคลียร์ความสะอาดนะคะ ตัวนี้กะเหล็กตัวนี้ก็ยัง ตอนแรกเจ้าภาพเพิ่นบอกให้ตัดออกนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบเบิ่งบ่ค่อยสวยงามปานใด แต่ว่าอันนี้มันเป็นงานต่อเติมจากโครงสร้างเก่า ก็ค่อนข้างที่สิแบบ โครงสร้างเสามันน้อยนะคะ เหล็กแค่เหล็ก 9 มิลหนึ่งเนาะ 4 เส้นนะคะ ก็เลยเทิงเฮาโครงหลังคาก็ใหญ่พอสมควร คันสิตัดออกก็ย้านมันบ่แข็งแรงค่ะ ก็เลยให้คงเหลือไว้เป็นแบบนี้เนาะ ไว้ถ้าห้อยไฟอิหยังแบบนี้นะคะ ฝ้ากะข้างใน ยิงแผ่นฝ้าเสร็จเบิดแล้วจ้ะ ก็เหลือแค่ฉาบปิดฮอยเนาะค่ะเนาะ ฉาบปิดฮอยก็สิได้เฮ็ดสีนะคะ เก็บรายละเอียดด้านใน หน้าต่างเฮาสิใส่สุดท้ายเลยนะคะ พวกหน้าต่างประตูเนาะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดสีเฮ็ดหยังเสร็จแล้วล่ะค่ะ จ้ะ <laughs> เฮ็ดกันอยู่สามคนนะคะ อันนี้คือคันถ้วยที่เฮาติดไปแล้ว แต่ว่ายังทันได้เก็บรายละเอียด ทันได้เก็บสีเก็บหยังนะจ๊ะ อันนี้เสานี่เฮายังบ่ทันได้ติดเอวขัน ติดบัว เดี๋ยวค่อยติดทีหลังจ้ะ เกะกะเนาะ เพื่อเฮาตั้งนั่งร้านเฮ็ดฝ้าเฮ็ดหยังให้มันแล้วก่อนจ้ะ ใส่คนหลายจ้ะ ดันซอยกัน แผ่นเป็นตาพอบ่จ้ะ
มื้อนี้พออยู่ มื้อนี้ พอหนานี่นะ
มื้อนี้กะวันที่ 14 นะคะ มิถุนาเนาะ ลมฝนกะสิมาอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเห็นแดดจางๆ ละ โมยังบ่ทันได้เก็บเข้าฮ่มอยู่ค่ะ ตั้งแต่พู้นละ ตั้งแต่มื้อที่มาจากหัวหินนะคะ ตากฝนอยู่นี่ล่ะ ตากฝนตากแดดอยู่นี่ เดี๋ยวสิหาหม่องเก็บจ้ะ เฮายังบ่ทันได้มีโรงเก็บของที่สิเก็บของเก็บหยังเนาะ ว่าสิเอาไปไว้ข้างบ้านทางพุ้นจ้ะ ทักทายก่อน สวัสดีค่ะก่อน ติดสาวพุ้นนะ ถืกกัดมายองหูหมุนเอเล่ อันนี้แมวหลงนะจ๊ะ หลงมากับลูกน้องเลี้ยงไว้แต่โดนแล้วล่ะ เพิ่นก็อยู่นี่ประจำ พุ้นนะ หู เอา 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 หยอกเจ้าของ หลังจากเมื่อวานเนี่ยค่ะ ไปนามาแล้วก็เนาะ มื้อนี้ก็ได้เริ่มเฮ็ดงานแหน่ค่ะ นี่ล่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าฝนสิตกมื้อหนึ่งสองมื้อก็คนตายอยู่บ้านนะคะ ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ถ้าเฮ็ดงานอยู่บ้านก็ ถ้ามีคนตายหรือหยังจั่งซี้ ทางบ้านนอกเราก็สิรู้ดีเนาะค่ะ ว่าเราก็ต้องหยุดเฮ็ดงานที่มันมีเสียงดังรบกวนอิหยังจั่งซี้นะคะ ก็ฝนตกติดต่อกัน มื้อนี้ก็เพิ่งเห็นแดดออกมา แต่ว่าก็ทรงครึ้มๆ อยู่ดอกค่ะ ก็ได้เริ่มเฮ็ด อันนี้น่าจะแม่นขนาดที่ใหญ่สุดเนาะ แม่นบ่ เฮ็ดยอดเจดีย์นะคะ อยู่ที่วัดโยธานิมิตร เดี๋ยวเราสิเฮ็ดจากนี้แล้วก็ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเป็นชิ้น แยกออกจากกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิไปประกอบอยู่หน้างานเอาค่ะ อันนี้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดโครงมันก่อนนะคะ ก็ค่อยสิได้กลึงเอา นี่เฮ็ดอยู่บ้านนะจ๊ะ ชิ้นงานนี่เฮ็ดอยู่บ้านเนาะ
ตั้งเป็นจั่งซี้
เอาออกจากอันนี้ได้บ่ล่ะคุณ ได้อยู่เด้เนาะ มาเก็บช่วยหน่อยเร็ว เปิด ถ้ามันไข่ไก่คือสิดี อ๋อ ใครเข้ามากัดกันอีกแล้ว พิกโบเข้ามากัดไอ้ไว้อีกแล้วหรือเปล่า เดฟไปดูดิ ไปแล้วเด้อค่ะ สั่งว่าแมวกัดกัน บ่ไปเบิ่งดู ไปแล้ว ไปหาแล้ว เป็นผู้ยาศึกแมวกัดกันอยู่บ้านจ้ะ คอปเปอร์ เดี๋ยวสิไปล้างจักหน่อย หลังจากซักแล้วก็มานอน ขุดถ้ำอยู่จ้ะ สบายโตเพิ่นแล้วล่ะ เมื่อยหลาย ซุมเบิ่ง หลับสนิทเลย ปกติถ้าเกิดว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่ต้องไปวนๆ เวียนๆ ล่ะค่ะ ถ้าบ่เมื่อย ถ้าฝนตกมาแล้วเตรียมเอาเหล็กกาดขึ้นหลังคาแล้วล่ะค่ะ อยู่นี่มันทันได้มีหลังคาเนาะ ก็สิมีผ้าใบค่ะ เอาผ้าใบไว้กั้งเอาบัดนี้ พายุเข้าก็ต้องเฮ็ดไปตามนี้เนาะค่ะเนาะ เชื่อมเหล็กโครงกันค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของตัวยอดเจดีย์อยู่วัดโยธานะคะ ที่ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นเนาะ ก็สิเฮ็ดเป็นงานปูนล่ะจ้ะ ทาสีทอง แต่เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดไปก่อน เดี๋ยวให้แกเฮ็ดไปได้หลายกว่านี้ หนูสิพาเบิ่งขั้นตอนต่อไปอีกจ้ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ประกอบกันขึ้นจักท่อนเธอ ประกอบกันขึ้นจักท่อน อันนี้เขาเอิ้นท่อนหนึ่งเนาะ มันสิมีจักท่อน สี่ท่อน โอเค ไคอยู่เนาะ มันหลมทางออก อันเบโซภาเผาขยะจ้ะ เบโซภาเผาขยะ ฮ้อนบ่นี่ เออ พูดแล้ว มีสี่ท่อนติ อันนี้ท่อนใหญ่สุดนะจ๊ะ ก็สิไล่ระดับ น้อยๆ ๆ ขึ้นไปเรื่อย เหล็กพอบ่กะว่า เห็นคลิปเขาเจ้าไปสับหน่อไม้แล้วก็อยากไป อันที่เห็นไว้มื้อนั้นบ่แม่นยาวบักคักแล้วบ่ แต่คันอันเธอ กูสิกวนเธอพาไปกะ เขาก็ได้เฮ็ดงานเนาะ มันเขาสิขี่รถออกไปเบิ่งผู้เดียวบ่วะ
เดี๋ยวจับสี่กลางป่า
ก็จั่งว่านั่นล่ะ ก็คิดย้านไปแนวนั้นล่ะ ใช้ตะแกรงลวดตาครึ่งนิ้วนะคะ พับเป็นสองชั้นแล้วก็ผูกไปเหมือนเดิมเนาะ ผูกด้วยลวดดำเรานะคะ ฟื้นจากซักก็เล่นเป็นปกติคือเก่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ได้แบบมีอาการป่วยแฝงอิหยัง รูปทรงประมาณนี้นะคะ น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ แล้วก็จะทำขึ้นอีกสี่ชิ้น สี่ชิ้นก็เรียงต่อขึ้น แล้วก็ลดระดับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ อุ๊ย ไหนขวดอะ มา ขอ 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 ขอสิระเบิดเบิดเจอเบิดเจยไปทางพุ้น มาขอ ขอเร็ว ขอ ให้เบิ่งแมสที่ใส่อันเชื่อมเหล็กค่ะ คิดเบิ่งเอาโลด อันนี้แค่แป๊บเดียวนะเนี่ยค่ะ ใส่เชื่อม แล้วก็มีแบบผ้าคลุมหน้ากลองอีกชั้นหนึ่ง คิดเบิ่งถ้าบ่ได้มีอันแมสใส่กลองใส่หยัง ปอดจะขนาดใดค่ะ ถึงเป็นเหตุผลว่าแกบ่ดูดบุหรี่ แต่ว่าเป็นหยังแกถึงไอหลายนะ ทั้งไอภูมิแพ้นำ แล้วก็ไอแบบ นี่แหละค่ะ พวกฝุ่นปูนฝุ่นหยังมันเข้าจมูกตลอด ฝุ่นสีเนาะ รออะไร หาคนเล่นขวดนำตัวยามมื้อแลง ไปให้พี่ฟีนพาเล่นไป นู่นให้พี่ฟีนพาเล่นเลย เนี่ยจะได้สองตัวแล้ว มัดตะข่ายเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิใส่ปูนนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง โครงเหล็กเสร็จแล้ว เหลืออีกโครงน้อยอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ก็สิแล้วมื้ออื่น น่าสิได้ใส่ปูนอยู่ดอก นี่จ้ะ เห็นบ่ มืดแล้ว ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ